ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เรามาเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูรัชนีกรกันค่ะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่องคำยืมมาจากภาษาต่างประเทศค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับคำที่ยืมมาจากภาษาอังกฤษค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูนะคะว่าคำยืมภาษาอังกฤษนะคะเป็นแบบไหนนะคะคำภาษาอังกฤษนะคะเป็นภาษาในตระกูลอินโดยุโรเปียนนะคะ ภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากลของชาวโลกเลยนะคะ คนไทยนะคะก็เลยได้ศึกษาภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่2มาเป็นเวลาที่นานมากแล้วนะคะ จนภาษาอังกฤษเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลต่อชีวิตของคนไทยมากขึ้นค่ะ ทั้งด้านการพูดนะคะ การเขียน การสื่อสารในชีวิตประจำวันต่างๆนะคะ โดยเฉพาะปัจจุบันนี้นะคะ คนไทยก็ได้ศึกษาความรู้และวิทยาการต่างๆมากมายนะคะ ค่ะ คำยืมภาษาอังกฤษนะคะ ที่เราใช้ในภาษาไทยนะคะ ก็จะมีวิธีการทับศัพท์เป็นส่วนใหญ่นะคะ ที่ใช้จริงๆแล้วเรายืมมานะคะ เราจะมี2วิธีก็คือการทับศัพท์ แล้วก็คิดคำใหม่มา เราจะเรียกว่าคำศัพท์บัญญัตินะคะ แต่นิยมมากๆก็จะเป็นทับศัพท์อยู่นั่นแหละนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีคำศัพท์บัญญัติขึ้น คนไทยก็ยังจะนิยมใช้คำทับศัพท์อยู่ดีนะคะ ก็คือเป็นการถ่ายทอดเสียงแล้วก็ถอดตัวอักษรออกมานะคะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ คำทับศัพท์นะคะ ที่เรารับมาจาก อังกฤษนะคะ คือรับมาแบบไหนใช้แบบนั้นนะคะ ออกเสียงแบบนั้นนะคะ สำเนียงบางทีมันอาจจะไม่เหมือนเขานะคะ แต่ว่าเราถอดตัวอักษรนะคะ ถอด เสียงมานะคะ อย่างเช่นคำว่าเกมนะคะ ก็จะมาจาก GAME นะคะ คำว่ากราฟนะคะ คำว่าการ์ตูน คำว่าคลินิกนะคะ คำว่าไดโนเสาร์ แล้วก็คำว่าเทคโนโลยีนะคะ อันนี้คือรับมาแบบไหนใช้แบบนั้นเลยค่ะ ทีนี้เราลองมาดูนะคะ ประเภทนะคะ ลองมาจำแนกกันว่าคำภาษาอังกฤษที่เราพบได้ทั่วไปนะคะ มีด้านไหนบ้างนะคะ ด้านแรกค่ะก็จะเป็นทางด้านวิชาการนะคะ คำศัพท์ก็อย่างเช่นคำว่าเทคโนโลยี คำว่าเคมี คำว่าฟิสิกส์นะคะ ส่วนด้านการทูตนะคะ ก็อย่างเช่นคำว่า โปรโตคอลนะคะคำว่าวีซ่าคำว่า reception นะคะถ้าเป็นในด้านธุรกิจการค้าก็จะมีหลายคำนะคะครูก็จะยกตัวอย่างคำว่า dealer นะคะคำว่า agent คำว่า shipping นะคะส่วนในด้านการเงินแล้วก็การธนาคารนะคะก็จะมีคำว่า finance นะคะ check ATM เครดิตแบบนี้เป็นต้นค่ะในส่วนของด้านการคมนาคมนะคะก็จะมีคำว่ามอเตอร์ไซค์ไฮเวย์รันเวย์ square อย่างนี้เป็นต้นนะคะในด้านของการบันเทิงก็อย่างเช่นคำว่า string คอนเสิร์ตคำว่าไวโอลินอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นเครื่องดนตรีหลายๆประเภทนะคะกีตาร์เปียโนอะไรใช่หมดเลยค่ะ ค่ะคำว่าในด้านของแฟชั่นก็จะมีนะคะคำว่าสไตล์นะคะคำว่ายีนคำว่าเชิ้ตนะคะในด้านของอาหารนะคะก็จะมีเยอะแยะเลยนะคะยกตัวอย่างคำว่า eatery นะคะเค้กเบเกอรี่ช็อกโกแลตไอศกรีมแยมนะคะในด้านของกีฬานะคะส่วนใหญ่กีฬาทุก ชนิดเลยนะคะก็เราก็จะรับมาจากอังกฤษเนาะอย่างเช่นคำว่าฟุตบอลเทนนิสปิงปองแชร์บอลรักบี้เจ็ตสกีแบบนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็ด้านการแพทย์นะคะก็อย่างเช่นคำว่าไทฟอยด์มาลาเรียเซรุ่มวัคซีน โปลิโอแล้วก็ซิลิโคนแบบนี้เป็นต้นนะคะ ค่ะทีนี้นะคะในเมื่อเรามีคำภาษาอังกฤษที่นำมาใช้ใน ไทยมากมายนะคะทีนี้นะคะครูก็อยากจะบอกว่าคำบางคำนะคะเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้คำ ภาษาอังกฤษเสมอนะคะเพราะว่าเรามีคำไทยนะคะใช้อยู่แล้วนะคะเป็นคำที่เรา บัญญัติขึ้นมาหรือว่าเป็นคำที่มันตรงกับภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะคะเราเลือกใช้คำไทยของเราดีกว่านะคะยกตัวอย่างคำว่า start นะคะให้เราใช้คำว่าเริ่มแทนคำว่า confirm นะคะเราก็จะใช้คำว่ายืนยันแทนนะคะคำว่า jam เราก็จะใช้คำว่าร่วมนะคะ show นะคะเราก็ใช้คำว่าแสดงนะคะคำว่า idea เราก็ใช้คำว่าความคิดนะคะ คำว่า decorate ก็จะใช้คำว่าตกแต่งแบบนี้เป็นต้นนะคะยกตัวอย่างเนาะนะคะอย่างเช่น start ใช่ไหมคะเราอาจจะใช้กับคำว่า start รถได้นะคะแต่ว่าถ้าเราจะใช้ในความหมายอื่นแนะนำให้ใช้คำว่าเริ่มดีกว่านะคะอย่างเช่นว่า ฉันจะ start ชีวิตตัวเองใหม่ตั้งแต่นี้ไปนะคะเราพูดแล้วนะคะบางคนอาจจะไม่เข้าใจเนาะเราไม่ต้องใช้อังกฤษก็ได้เราจะบอกว่าฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างเงี้ยนะคะขอแจมด้วยคนนะคะ มาแจมส้มตำหน่อยนะคะ ก็อาจจะใช้คำว่าขอร่วมกินส้มตำด้วยหน่อยนะคะ ไปดูโชว์นะคะ อาจจะพูดว่าไปดูการแสดงกันไหมแบบนี้ดีกว่านะคะ ฉันคิดออกแล้ว ฉันมีไอเดียเจ๋งนะคะ จะบอกว่าฉันมีความคิดที่ดีกว่านี้อะไรแบบนี้นะคะ หรือคำว่าช้อปปิ้งนะคะ ก็จะใช้คำว่าซื้อของแทนนะคะ เมนูนะคะ ใช้คำว่ารายการอาหารนะคะซีฟู้ดนะคะ ให้ใช้คำว่าอาหารทะเลนะคะ ปาร์ตี้ใช้คำว่างานรังสรรค์ Mix and Match ก็คือใช้คำว่าผสมให้เข้ากันนั่นเองนะคะ อันนี้คือฝากไว้นะคะว่าถ้าไม่จำเป็นนะคะ เราก็ไม่ต้องไปใช้คำภาษาอื่นทั้งหมดก็ได้นะคะ เพราะว่าภาษาไทยเราก็ยังมีคำศัพท์อีกมากมายนะคะ ที่มีความหมายตรงกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็อยากฝากให้นักเรียนนะคะ เลือกใช้คำให้ถูกต้องนะคะ ชั่วโมงหน้าเราจะมาพบกันใหม่ในเรื่องคำยืมภาษาจีนและภาษาญี่ปุ่นนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ครูขอฝากเนื้อหาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ